ไม่ไม่พี่ชมวิวใหญ่กว่า
อืม
สูงกว่าใหญ่กว่า
แล้วดุจริงใช่ไหมพี่ชมวิวเนี่ย
ดูจริง เพราะว่าเขา หนึ่งสองสาม
บรรณาธิการและน้องสตางค์จำโหด ได้รับเกียรติจากพลายสุ ล่องไพร หรือลุงสุทธิพรสินค้านะครับ ให้แฟนคลับช้างป่า ได้ไปพูดคุยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการต้อนรับที่เป็นกันเองมากๆ แถมยังทำไข่เจียว
ไข่เจียวพี่เดียว ไข่เจียวพี่เดียว
อร่อยมากเลยครับ เยี่ยมเลยใช่ไหม
ทำไข่เจียวพี่เดียว ให้น้องสตางค์ชิมนะครับ
อ่ะไปล่องไป
หลังจากนั้นก็พาหลานมาเล่นน้ำ ก็สนุกสนานไปตามๆกันนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ท่านผู้ชมดูว่า
เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปนะ
คุยเรื่องช้างป่าอะไรกันบ้างนะครับ
<laughs> เออ
ลึกอยู่นะ
เป็นไงบ้างลึกไหม
ก็ลึกอยู่
เออ อ่ะอ่ะให้คุณลุงมาก่อนครับลุงคุณลุงมาก่อนด้วย
เลยเลยว่ายน้ำเป็นอยู่
ผมก็ว่าเป็นอยู่ เออเนี่ยกำลังจะใส่เนี่ย
เราพยายามจะให้ดูบรรยากาศทั่วไป
เหลือตรงเนี้ยสองเมตรกว่า
ดูกันแบบยาวๆ พยายามที่จะไม่ตัดนะครับ
ลึกลึกบ้างไหม
เหลือสองเมตรกว่า
อ่ะไปไปหาคุณลุงลุงเกาะไอ เกาะห่วงยางคุยกันครับไป
แล้วแน่น
รอรอด้วยรอด้วยรอด้วยแล้วเราไปคุย คุณลุงรอด้วยครับรอด้วยครับ ไม่ทันไม่ทันเดี๋ยวจะไปเกาะคุย
เย็นอยู่
เป็นงานแสดงสนุกไหม
เย็นดี
เย็นดีใช่ไหม
ได้เล่นสงกรานต์กับน้ำเลยใช่ไหม
คุณลุงได้ไปเที่ยวสงกรานต์ไหม
ไม่ได้ไปอยู่นี่เลย
อยู่นี่ใช่ไหม
ร้อน อยู่นี่ดีกว่า
เออวันที่สิบสามว่าจะมาหาไม่ได้มา
อืม
เออไม่ได้มาเดี๋ยวคุณลุงไม่อยู่
อ๋อวันสามไป ไปธุระกับคุณพ่อเขา คุณพ่อก็ชวนไปรวมญาติรวมปัน
อืมอืม
ระบบหายใจยังไม่เนียบ
แม่น้ำว่างใหญ่ไพศาล หาต้องใส่ชูชีพแล้วว่ายออกกำลังกาย
ชูชีพมีไหมสตางค์ไม่เอาชูชีพมาด้วย
ใช่ มีแต่ไม่เอามา
เอออยากกลับมาเรียกว่ายเพลินเลย
เดี๋ยวรอบหน้าเราชูชีพมาด้วยจะได้ไม่ประมาท
เรามาเลย
ลึกมากเลยอะ
ใช่
อืม
น้ำมันลึกเราต้องใส่ไว้
เออเผื่อเป็นตะคริวเป็นอะไรเนี่ย
พ่อแกดำนี่ดำเลย
<laughs> เดี๋ยวค่อยดำเพราะคุยกับคุณลุงกัน
ลอง
นู่นดำไปดำข้าง
เออไม่น่าต้องต้องมาดำใกล้
ดำขอบขอบนู่นตรงนี้ดำไม่ได้หรอก
เออมันลึก
ๆอืม
ต้องตีนถึง ถ้าจะดำอ่ะต้องตีนต้องถึง
เออ
ดูดิ
ไม่ถึงไงสองเมตร
เออเห็นคุณลุงที่ดำน้ำใสๆตอนนั้นอยู่ตรงไหน
นู่นน้ำผุด
อ๋อนั้นน้ำผุด
น้ำผุดไม่ใช่ตรงนี้หรอกนี่มืด ลงไปมองแล้วไม่เห็นเลยเนี่ย
อ่าเอาไปเอาไป อย่าไปห่วงยางนะเดี๋ยวเดี๋ยวห่วงยางหายนะ
พ่ออยากรู้ข้างล่างลึกแค่ไหนลองยืนดู
อ่ายืนลึกไหม
ไม่ถึง
อ่า เออ ขึ้นไปอีกขยับขึ้นไปอีก ขึ้นไปนั่ง ขึ้นไปนั่ง แล้วต้องตรงบันไดไปตรงบันไดไป
เดี๋ยวเดี๋ยว เออ
ไปทำตรงบันได
อุ้ย เจอพื้นแล้ว
ระวังอย่าไปทิ้งน้ำหนักพื้นมันมีตอมีหินให้มันมีสกปรก
เวลา
กันเชียงขึ้นไปนอนเชียงข้างบน
เดี๋ยวต้องไปตรงบันได
เออตรงบันไดหันหลังลง ออกตรงนี้ไปขึ้นบนบันได ไปตั้งหลักบนบันได เนี่ยมันก็ชื่นใจเล่นน้ำได้เหรอ
ผมว่ามีบ้านแบบนี้ผมอยู่ได้ทั้งวันแหละ
ผมจะไปไหน
ก็ไม่ควรจะไปไหนแหละ
มันเนาะมันเย็นดีเนาะ
เออเย็นดีฮะ
นั่นแหละขึ้นไปนอนกันเชียงนี้เลย
บ้านน่าอยู่บ้านน่าอยู่
เออ เอองั้นแหละเออ เอา เจอมา
แม่มาพยุงหน่อยลงน้ำมาพยุงหน่อย ลงน้ำมาพยุง
เอา ไปได้ไกลเลยแหละนั่นนะเล่นแล้วมัน วันนั้นไปถึงนู่นไปเล่นกัน สองคนกับพี่เขา
สนุกไหมสตางค์ อ่ามาจะมาเล่นวันสงกรานต์แล้วนะมาไม่ได้เมื่อวาน ถ้ามาวันสงกรานต์ได้
แล้วเนี่ยลอยตุ๊บป่องไม่ต้องกลัวตะคริวไม่ต้องกลัวอะไรแล้ว
อืม
เต็มที่
ถ้าเป็นที่แขนก็สายฟรี
อืม
โอ้ย
กัน
ระหว่างอยู่บนเขาก็อยู่ในน้ำใหม่สนุกกว่า
ในน้ำแหละ
เออเออ
ในน้ำมันกว่า
เออ เออในน้ำสนุก
ครับ
ในน้ำสนุก อืม
นั่นแหละตะแคงอ้าวไปล่องไป อยู่ในน้ำมันก็สดชื่น
ไม่ใช่ละ
เดี๋ยวต้องขึ้นไปนะ ถึงแล้วต้องขึ้นไปเที่ยว ไปหาช้างไปหาช้างไปหาที่งาทอง
อืม
ทิ้งไม่ได้
ถึงไม่ได้
ยังคิดถึงอยู่
ตัวไหนที่เป็นหนึ่งในดวงใจของพี่ของช้าง
ไม่งาทอง
งาทองนะ
งาทองพี่ด้วน
วันก่อนเห็นออกรายการทีวีบอกว่าพี่ด้วนเป็นเบอร์หนึ่ง
ใช่ เพราะว่า ไม่มีใครกล้ายุ่งกับพี่ด้วนเลย
อืม
ถ้าพี่ด้วนมาต้องหนีหมด ไม่มีตัวไหนกล้ามาวัดเลย
อืม
ต้องยกให้แก
อ่ะสบตาทางนี้หน่อยฮะเดี๋ยวเดี๋ยวจะถามเรื่องช้างปึ๊บปึ๊บสตังค์ดันพ่อหน่อย ถ้าไกลเดี๋ยวพ่อจะไอ เอ่อไมค์มันจะไม่ค่อยได้ยิน เออโอเค
สตางค์บอกว่า help me
เออ แล้วช้างตัวที่ใหญ่ที่สุดคือตัวไหนพี่
ชมชมวิวไง
ใหญ่กว่าใช่ไหม
ชมวิวนี่ผมตั้งนะ
อ๋อชมวิวก็ตั้งเหรอ
ตั้งแต่ข้างล่างเขาจะเรียก เวียงใหญ่ แถวหน้าด่านแถวอะไรอ่ะ
อืม
ผมจะชมวิวเขาเจอครั้งแรกผมเจอที่ชมวิว
ตรงกมสามสิบเลยนะ
กำลังไล่เลย ใหญ่ที่สุดสูงที่สุด
อืม ถ้าเทียบน้ำหนักล่ะพี่ด้วนน้ำหนักใหญ่กว่าเยอะไหม
ไม่ไม่พี่ชมวิวใหญ่กว่า
อืม
สูงกว่าใหญ่กว่า
แล้วดูจริงใช่ไหมพี่ชมวิวเนี่ย
ดูจริงเพราะว่าเขา หากินข้างล่างไงโดน โดนโดนผลักดันเยอะ
อืม
ก็จะเรื่องเป็นเรื่องดุเรื่องธรรมดา
อืม
แล้วก็โดนผลักดันเยอะโดนอะไรล่ะโดนแบบ กระทำอ่ะ
อืม
ลบกับคนเยอะ ก็เลยดุ
แล้วตัวที่ผูกพันมากที่สุดคือตัวไหน
ด้วน
อืม
นี่ด้วนนี่ เจอกันครั้งแรกนี่ งัดกันเลย ใส่กันเลยแหละ
อืมงัดแบบไหน
ไม่ซัดรถเลยแหละ
อืม
เกือบไม่รอดเหมือนกันนะ
ตอนนั้นพี่ใช้รถอะไรอยู่ตอนนั้น
ให้จี๊ปจี๊ป จี๊ปเกือบพลิกแล้วแหละ
ใช่จี๊ปคันทะเบียน
นั่นแหละเก่าเก่า
หนึ่งสองสามสี่นั่นนะ
เก่าเก่านั่นแหละ
อืมพี่ใช้กี่คันรถตอนนั้นอะ
เก่าเก่า ก็มีมีคันดำของของเขาให้มาใช้คันหนึ่งก่อน แล้วก็มาเป็นจี๊ป
อืม
แล้วก็มาเป็นพวกรถเก่าๆสีขาวๆอ่ะ
อ๋อผมมาทันรถสีขาว
แต่พวกนั้นทำ อันนั้นทำอะไรไม่ได้หรอกได้แต่ขับ
ๆอืม
ทำอะไรไม่ได้รถมัน ไม่มีสภาพ รถมันหมดสภาพ
อืม แล้วทำไมไอ้ นักท่องเที่ยวหรือช่างภาพชอบพี่เดี่ยวหลับมากที่สุดเป็นเพราะอะไร
อ๋อแกก็จะ คือแก ชอบมาเดินที่ทำการ
อืม
แล้วก็รื้อขยะรื้ออะไรเงี้ยเดินมานานแล้วตั้งแต่ผมมาอยู่ใหม่ๆแล้ว
อืม
เดินเงี้ยมานานแสนนาน ไม่ใช่เพิ่งมาเดิน แล้วคราวนี้เขาก็ถ่ายกันได้เยอะไงแต่แกก็จะล่ำไรล่ำไรเงี้ย
อืม อืม
คือสงใจเขาเลย ชอบ
อืม
<laughs> ขวัญใจมหาชน
เออใช่เป็นขวัญใจฮะ
ใช่แกจะล่ำไรนิดนึง
อืม
อยู่กับผมผมขัดใจเลยแหละไม่ให้รื้อขยะเนาะ
อืม
แล้วก็ไม่อยากให้กินไง แค่นั้นเอง
แล้วก็ชอบหลับจริงๆนะ
ไม่ใช่หรอก ผมว่าอ้อนมากกว่า
มีอ้อนด้วยเหรอ
แบบลักษณะแบบแกล้ง แกล้งทำเป็น แบบ ยังไม่อยากไปอ่ะ
อืมอ้อยอิงอ่ะ
นั่นแหละประมาณนั้นแหละก็เลย ดับซะเลย <laughs> ประมาณนั้นมากกว่า
อืม อืม
เรียกว่าไงเรียกว่า จะยังไม่อยากไปตรงนั้นจากตรงนั้นน่ะ ยังอยากยังอยากจะกินอยากจะภารกิจอะไรแถวนั้นก่อนไง
อืม อืม
และอย่างเขาก็เรียนรู้ เรียนรู้ที่จะ อยู่ร่วมกับเราเนี่ย
อืม
เขาก็เรียนรู้มาตั้งนานแล้วตั้งแต่เขาตัว เล็กกว่านั้นตั้งครึ่งหนึ่ง
อืม
ยังอยู่หากินเลาะๆบ้านคนอยู่นั่นแหละ เราก็ไม่รู้ว่าสาเหตุอะไร
แล้วเขาบอกว่าพูดสามหนุ่มอ่ะตัวไททันเป็นยังไงไม่เคย ไททันกับอะไรนะที่บอกว่ามีสามตัวที่เดียว
ท่านเวียงเล็ก แล้วก็ ไทเกอร์เอ้ยแม่ ไทลันเจอร์
เออเรนเจอร์
อืม
เขารุ่นเดียวกันเหรอ
ไม่ไม่ไททัน พี่เบียงเล็กพี่เบียงเล็กแก่กว่า
อืม
เรามาก็ไททันแล้วก็ พี่เดี่ยวพี่เดี่ยวกับ พี่เดี่ยวกับ เออเขาไม่ให้พี่ไม่ให้ไทเกอร์ไม่ได้ไม่ใช่ไอ้ ไอ้นั้นยังไม่มาไอ้
ไม่ใช่เบี่ยงเล็ก
มันจะมีเบี่ยงเล็กก่อน เบี่ยงเล็ก แล้วก็
ดัน
ไททัน พี่เดี่ยวเนี่ยสามเกลอกันเนี่ย สามเกลอเนี่ยเขาชอบอยู่ด้วยกัน
อืม
สามเกลอเนี่ย
ดันดันดันไม่ดัน
เขาอยู่ด้วยกัน
อืม
เป็นเพื่อนกันเลยแหละหากินด้วยกันแล้วแต่หลังก็จะมีไทไทไอ้นั่นขึ้นมาเรนเจอร์ขึ้นมาเพิ่ม ขึ้นเพิ่งเพิ่งโตขึ้นมา ก็มาอยู่กับพี่เดี่ยวได้ พี่เบี่ยงเล็กก็ไม่ค่อยมาแล้วพี่เบี่ยงกุดนะ
อืม อ๋อเบี่ยงเล็กนี่หมายถึงเบี่ยงกุดนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่เมื่อก่อนเดินมาที่ทำการนี่แหละ
อืม
<laughs> ไม่มาละ อยู่แถวนู้นละ
แล้วตกลงไททันใครทำร้าย
น่าจะเป็น โย น่าจะเป็นโยเพราะว่า โยแน่นอนเพราะว่าโยเรือโหดอยู่แล้ว
อืมเขาอยู่ใกล้กันเลยจังหวะช่วงนั้น
ใกล้กัน โยมขึ้นไปเขาเขียวไง
อืม ไททันถูกทำร้ายที่เขาเขียวเหรอ
เราเห็น ใช่ใช่ แล้วก็หนีกระเซาะกระเซิงมา
อืม
หนีกระเซาะกระเซิงมาก็ การดูแลก็ว่ากันไป
อืม
<laughs> ชอบใจใหญ่
เด็กเด็กกับน้ำใช่ไหม
<laughs> อืม
แต่ตามมาอยู่ข้างหลังลุงนี่เราพ่อจะได้คุยกับลุงไปเรื่อยไหม มาข้างหลังลุงจะได้มีภาพหนูติดมาด้วยเออ แล้วพี่ทำอะไรบ้างมาอยู่นี่นะ
ก็ ขายของขายเสื้อผ้าบ้างขายกระเป๋าอะไรเงี้ยขายแก้วกาแฟกาแฟก็ไม่ทำแล้วหมดแล้ว
อืม อืม
ก็เดี๋ยวรอดูว่าจะทำอะไรอีก ก็มีหมวกยังมีเหลืออยู่นิดหน่อย
อ๋อหมวกใบเท่าไหร่
หมวกไปก็สองร้อยกว่ามั้ง มันไปมันไปแพงไอ้ตรงปักนี่แหละ
อ๋อใช่ใช่
ซัก ถ้าเป็นโลโก้มันยิบมาเย็บมันไปเท่าไหร่เนี่ยเป็นแพงตรงปักก็เลย
อืม
คิดคิดมันแพงตรงนั้นไอ้หมวกไม่กี่บาทหรอกแค่กาแฟก็ไม่กี่บาทหรอกแพงค่าส่ง
อืม
หนักมันหนัก
อืม อืม
<laughs> มันหนัก กาแฟก็ไม่ทำแล้วแก้วกาแฟ
แล้วสินค้าที่ออกมามีกี่ตัวตั้งแต่เกษียณมาเนี่ย
ก็มีเสื้อมีสองชุดเนี่ยชุดพี่เดียวเนี่ย
อืมพี่เดียว
ชุดเดียวแล้วก็ชุดแรก ชุดแรกเป็นชุดสีดำ
อืม
สีดำนั่นก็ เป็นงาทอง มีสองสองเวอร์ชันอันนั้นเป็นครั้งแรกเลยนะมันของของเขาใหญ่คาวบอยเขา
อืมเขาใหญ่คาร์บอยเป็นคนทำ
ใช่ใช่อันนั้นเขาเป็นคนทำ
อืม
ไม่ใช่ของเรา ป่าขึ้นป่าขึ้นนะ
สตังค์ปลาใหญ่ขึ้นเนอะ อืม
พ่อหนูยังงมกุ้ง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยงมอ่าคุยกับนักอนุรักษ์เอองมกุ้งนะเนี่ย
ลองดูดิมองเห็นไหม ต้องแว่นมันมองเห็นไหมล่ะ
เออ
มันต้องแว่นใหญ่ๆนะ มันต้องเป็นแว่นไอ้เนี้ย
โหแว่นมันใช้ดำน้ำ
เอออันนี้แว่นนี้มันแว่นว่ายน้ำ
อืม
เด้อได้เหรอ
อืม ได้ได้ เออเดี๋ยว แล้วสินค้าที่ขายเป็นไงบ้างฮะ
ก็เรื่อยๆ ก็เสื้อนี่ก็เหลืออยู่ ไม่เยอะแล้วแหละเสื้อชุดนี้นั่นน่ะชุดเดียวเนี่ย
เออ เออเสื้อพี่เดียว
อืมชุดแรกนั่นหมดไปแล้ว ชุดเดียว
อืม
มีสองสีสีขาวกับสีดำ
แล้วใครออกแบบให้
นู่นข้างบนเลย
เออข้างบนออกแบบให้
<laughs> อืม
เออ ไม่ได้ข้างบนออกแบบให้ข้างบนออกแบบเอง
ใช่
อ่าแล้วใครเป็นคนเก็บตังค์เลยทีเนี้ย
เก็บเอง
เก็บเองหมายถึงพี่เก็บหรือคนข้างบนเก็บ
ข้างบนก็เก็บ <laughs> ให้ดูแลบริหารจัดการไป
อ่านั่นแหละคน คนจะเจริญก็แบบนี้แหละ
ใช่ให้ก็ดูแล
อืม
บริหารจัดการไป
อืม
หมุนไป เหลือหมวก เฮ้ยหมวกหมดแล้วหรือยังหมดแล้วมั้ง
อืม
น่า
ก็แสดงว่าขายดีอยู่นะ
ก็ไม่ทำมาแค่ร้อย
อืม
ทำมาเท่าที่
ร้อยหมวกก็ไม่ไม่ทำแล้วเพราะว่า มันปัก
ต้นทุนสูง
อืมปักตรงนี้มันคิดหนัก
อืม
หมวกไม่เท่าไหร่แต่ค่าปักมันคิดแพงกว่าหมวก
อืม
เหลือเชื่อยังมีอยู่สั่งได้
อืมเสื้อตัวเท่าไหร่
ก็ สองร้อยกว่าบาทสองร้อยน้อย
อืม เสื้อ แบบนี้เลยนะ ที่มีกี่สีที่ทำไว้
ๆชิ้นใหม่เนี่ยมีสองสีเสื้อเสื้อพี่เดียว มีขาวกับดำ
อืมแล้วทำไมเน้นเป็นพี่เดียว
อันนี้ก็แล้ว <laughs> ผู้ออกแบบเขา
เออผู้ออกแบบเขา
ใช่ผู้ออกแบบเขา นิดนึงตอนรับพี่เดียวนิดนึง
อืม
ก็ต้องมีบ้าง
อืม แล้วสตางค์อยากได้เสื้อไอ้สีอะไรลูก
ใช้สีขาว
ได้สีขาว
น่าเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูให้ขึ้นไปดูเลยเดี๋ยวอาบน้ำเสร็จก่อน
อืม
อืม
อยากได้สีขาว
สีไซส์ไซส์ M ก็ได้ใส่ได้เนาะ M S เนาะ S
อืมจะไปใส่เองหรือไปฝากคนอื่น
ใส่เอง
ไซส์ S เดี๋ยวมี S กับ M มาลองเทียบดู
อืม
จับ ไป
แล้วสตางค์เมื่อไหร่จะทำเสื้อมาฝากคุณลุงบ้างล่ะ
<laughs>
ก็ก็ต้องหาร้านไงร้านอะมีร้านรับทำแบบนี้
อืม อืม
ต้องรอเธอพาไป
อืม
ต้องถามอะไรจ่าจ่าจะรู้จากร้าน
ใช่
จาก จากพี่แหละทำมาสวยด้วย
อืม
ทำมาแจกตอนนั้นมาใส่อยู่
อืม ว่าจะทำอยู่สตางค์
โอเค
ว่าจะทำให้สตางค์อยู่
อืม
แล้วพี่คิดถึงเขาบ้างไหม
คิดถึงคิดถึง <laughs> เดี๋ยวต้องไป
คิดถึงใช่ไหม
ไปไป
อืม
ไอ้เราก็อยู่มาตั้งแต่ ไม่จนโตแล้ว บางคนคิดว่าเราเพิ่งมาอยู่มั้ง
ใช่ไหม
บางคนยังไม่เกิดเลย
เออกี่ปีพี่อยู่บนเขาใหญ่เนี่ย
จริงจังเลยก็ผมพูดง่ายๆคืออยู่มาตลอดอะไร อยู่มาตลอดเลย
จริงจังประมาณกี่ปี
จริงจังกันสักสามสิบปีพอ
โอ้ยสามสิบปีเลยเหรอ
อืม
โอ้ยสามสิบปีเนี่ยสตางค์
ทำงานเนี่ยแค่ยี่สิบห้าปีละมั้ง
คุณลุง อืม
ขึ้นขึ้นลงช่วงนั้นเยอะขึ้นมาบ่อย
อืม
ขึ้นมาเที่ยวมา
แต่ที่ทำงานจริงๆประมาณยี่สิบห้าปี
สิบห้าปี
อืม
จะอยู่มาตั้งแต่นั้นแล้วตั้งแต่เป็นเด็กน้อยๆแล้วขึ้นมาเที่ยวมากินมานอนอยู่
อืม
นี่ปลามันตอดตึ๊ดตึ๊ด <laughs> ถ้าถอดเสื้อเนี่ยมันตอดตึ๊ดมันเป็นสปาเลยนั่นเนี่ยตรงนี้
อืม อันนี้ดูพ่อถ่ายคุณลุงในน้ำเห็นไหม
<laughs> โอ้แน่นอนแน่นอน
อืม อืม
กำลังไปถ่ายนู่นเนาะไปถ่ายน้ำผุดเนาะถ้ากล้องดีๆเงี้ย
ใช่ใช่
ของผมนั้นมันไม่ดี ถ่ายเสร็จเปิดอีกทีไม่ได้เลย <laughs> พังแล้ว
แต่น้ำผุดคนจะเยอะไหม
ถ้าวันธรรมดาไม่เยอะ
เออ
น่าน่าไปน่าไป
เออ
น่าไป
แม่ดันไป
ผมไปผมก็ ไปเล่นอยู่นู่นแหละถ้าร้อนๆดูปากช่องมันร้อน ดูดิหลังจะลงหรือเปล่า ยืนตรงขอบนี่เลยไม่ต้องวิ่ง
เอากระโดดธรรมดาก็ได้
สองสาม
นี่แม่อยู่นี่อยู่นี่
ไม่ได้
ตีลังกาไม่เป็นเด็กตีลังกาไม่เป็น
ตีไม่เป็นดีกว่า มันยากกันเลย
ไม่ได้ ปกติเวลาตีลังกาเคยแต่ตีลังกาในน้ำ
นี่พวกเหลา
<laughs> ไม่ได้หรอกหนูไม่ได้ไปไปว่ายหัดที่สระว่ายน้ำ
ใช่ไหมดูพวกเหลาไหมกินเนี่ยใช่ไหม พวกเหลาใช่ไหมกินเนี่ย
นี่คืออะไรเนี่ย
ปูครับปูไม่รู้ปูอะไร
คล้ายๆปูหิน
อืมผม ผมก็เรียกไม่ถูกมันน้อยอ่ะปูมันเด็กๆอยู่เลยอ่ะ
ปูตัวเล็ก
อืม กล้ามมันใหญ่เนาะ
เอ่อกล้ามใหญ่
อืม ถ้ามีปูมันต้องมีกุ้ง
ใช่กุ้งปู อ่าเดี๋ยวเราจะกลับแล้วปล่อยเลยครับเดี๋ยวคุณลุงโปรโมทบ้านหน่อยดิบ้านมีอะไรโปรโมทบ้าง
นั่นน่ะลงไป มันปูมันอยู่คู่กับกุ้ง
อ่าคุณลุงโปรโมทสินค้าหน่อยฮะกับโปรโมทบ้านด้วยว่า
โปรโมทบ้านก็ไม่มีอะไรมากางเต็นท์เนี่ย เลือกเอาทำเล กางเต็นท์
มีกางเต็นท์
แล้วก็หุงข้าวหม้อสนามกัน เรือยังไม่มี เดี๋ยวหาเรือก่อน
รับแขกได้ใช่ไหม
ใช่ใช่เดี๋ยวหาเรือก่อนพาเที่ยว
อ๋อเราต้องซื้อเรือเรือยางธรรมดาก็ได้มั้ง
ก็เขาเรียกเรือเข็มเรืออะไรแค่ๆแบบนั้นแหละ
อ๋อเรือเข็ม
เรือเข็มนั่งได้ทั้งสามคนแล้วก็ไปเที่ยวเงี้ย มีมีโครงการอยู่ ทำทำแน่เพราะว่าสั่งแล้วสั่งเรือแล้ว
อืม
แล้วก็พายเล่นหรือว่า ถ้ามันติดเครื่องได้ก็จะติดเครื่องเล็กน้อยไม่มีเสียงอ่ะไปเที่ยวกัน
แล้วไปสั่งเรือมาจากไหน
ดูตามเน็ตเลยของเก่า
เออนั่นน่ะไม่เอาเรือยางล่ะ
ไม่เอาเรือพายเรือพายจะยังไม่หรอก
เอาเรือแบบให้ได้พื้นบ้านใช่ไหมเขาเรียกเรือขุดใช่ป่ะ
มันก็เรียกเรือเข็มอะเรือเข็มเรือเป็นไม้อะ
เรือเข็ม อืม
ผมก็เรียกไม่ถูกนะแต่ว่า มันจะดีกว่าแล้วมัน คล่องตัวเวลาพานักท่องเที่ยวไปเที่ยว พายเรือไปเที่ยวตรงนู้นพายเรือไปเที่ยวตรงนั้น ถ้าไกลๆแล้วก็ติดเครื่องเอา
อืม
จะได้ไม่เบื่อมีกิจกรรมให้ทำไง
เออ
เนาะ อนาคตอนาคตทำแน่
โอเค ก็ทำเป็นร้านอาหารเล็กๆตัวนี้ก็ได้เนอะ
ก็นั่นแหละเดี๋ยวแม่บ้านก็จัดการ
เออ โอเค
ครับผมครับ
โอเคสตางค์ขอบคุณครับคุณลุงอีกรอบ
ครับผมครับผม
ขอบบ๊ายบายครับขอบคุณครับพี่ครับ
ขอบคุณครับ
อ่าจบแล้วล่ะ ขอบคุณครับพี่สวย อ่าพ่อถ่ายรูปอยู่ครับ
ถ่ายวิดีโอเหรอ
ถ่ายเป็นวิดีโอครับจะได้
ก็ไม่บอกกัน
วันนี้เล่นน้ำฉ่ำเลยนะเรามันเลย
สนุกไหมลูก อ่าขอบคุณครับอีกรอบ ครับสวัสดีครับ
ครับเดี๋ยวเคลียร์ผักก่อน